เอาละยังไงรายงานข่าวใหม่ลิเวอร์พูลพร้อมเปิดตัวแย่งชิงตัววิกเตอร์ เกียวเคเรสที่ถูกระบุว่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของอาร์เซนอลในครั้งนี้ เอาละยังไงข่าวดีเชฟฟันเดอร์เบิร์กตั้งเป้าอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้าถ้าหากว่าได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้นะ ทีมนี้ดีอยู่แล้วบานชี้ลิเวอร์พูลทำถูกไม่รีบเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ นี่เด็ก 17 จริงเหรอเนี่ยโซโบยกย่องฝีเท้าเอ็นโจนี่นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ทางด้านของมีการรายงานข่าวอัปเดตใหม่ล่าสุดบอกว่าในขณะนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ประกาศความต้องการชัดเจนแล้วว่าที่ของพวกเขานั้นกำลังใช้ความพยายามในการแย่งชิงตัววิกเตอร์ เคียวเคเรสกองหน้าตัวเก่งของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอน แข่งกับทางด้านของสโมสรอาร์เซนอลที่ตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับผู้เล่นรายนี้แถมอาร์เซนอลเองยังยกให้นักเตะรายนี้คือเป้าหมายหมายเลขหนึ่งของพวกเขาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยการรายงานนี้มาจากด้านของปีเตอร์โอบรูเก้นักข่าวชื่อดังจากฟุตบอลอินไซเดอร์ออกมารายงานข่าวล่าสุดโดยระบุว่าการย้ายไปยังพรีเมียร์ลีกของวิกเตอร์ เคียวเคเรสนั้นมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้จริงและตอนนี้อาร์เซนอลเองก็ถือได้เลยได้ว่าเป็นทีมที่ขึ้นนำในเดียวนี้แต่ทว่าข่าวล่าสุดที่ตัวของผมได้ยินมานั้นก็คือลิเวอร์พูลได้เข้าร่วมการไล่ล่าศูนย์หน้าไว้สักรายนี้แข่งกับทางด้านของอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อย โดยทางลิเวอร์พูลมองว่าวิกเตอร์ เกียวเคเรสนั้นเป็นโอกาสที่พวกเขาจะไม่ควรจะมองข้ามและการย้ายออกของทีมของบรูดิอาสอาจจะเป็นจุดประกายใหม่ให้กับลิเวอร์พูลในการไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแบบจริงจังก็เป็นได้แต่อย่างไรก็ตามทางด้านดีลในการย้ายทีมของวิกเตอร์ เกียวเคเรสนั้นในบางครั้งอาจจะมีเรื่องยากสำหรับทางลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนั่นก็เป็นเพราะว่าสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนจะไม่มีทางยอมปล่อยศูนย์หน้าที่ดีที่สุดของพวกเขาออกจากทางทีมไปแบบง่ายๆอย่างแน่นอนนะตราบใดที่ไม่มีทีมไหนยอมจ่ายค่าสัญญาจำนวนกว่า 86 ล้านปอนด์ซึ่งนั่นก็ถือได้เลยนะว่าเป็นราคาที่ทำให้ทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนั้นต้องคิดหนักเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามถือได้เลยนะว่าวิกเตอร์ เกียวเคเรสเป็นศูนย์หน้าที่สมบูรณ์แบบหลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นกับสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยยิงไปมากถึง 58 ประตูจากการลงสนาม 50 นัดในทุกรายการและช่วยให้สปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลล่าสุดในครั้งนี้มาจนได้จะทำให้ตัวของเขานั้นถูกบันทึกได้ว่าเป็นยอดดาวยิงของยุโรปในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป โดยตอนนี้ลิเวอร์พูลมีผู้เล่นตำแหน่งกองหน้ามากมายหลายคนไม่ว่าจะเป็นดาร์วิน นูนเญซ ติโก้โชตา โคดี้กักโปที่ระบุเลยนะว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าโดยมีหลุยส์ ดิอาซและก็ Mohamed Salah เป็นผู้เล่นทางด้านริมซ้ายแน่นอนว่าการที่ลิเวอร์พูลจะสามารถเซ็นสัญญาคว้าตัววิกเตอร์ เกียวเคียวเรชเข้าสู่ทีมได้นั้นมันก็หมายความว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องปล่อยตัวผู้เล่นในแนวรุกคนใดคนหนึ่งออกจากทางทีมไปซะก่อนดีลการย้ายทีมในครั้งนี้จึงจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ดังนั้นหากต้องมารอดูกันต่อไปนะว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือหรือไม่และลิเวอร์พูลจะมีการปล่อยตัวผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าออกจากทางทีมเพื่อจะไปคว้าตัววิกเตอร์ เกียวเคียวเรสมาร่วมทัพได้หรือไม่นะ เอาละยังไงเชฟฟันเดอร์เบิร์กกองหลังชาวดัชของลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้ยังไม่ได้มีความแน่นอนเกี่ยวกับอนาคตเลยว่าในฤดูกาลใหม่เนี่ย ตัวของเขานั้นจะยังคงได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปหรือว่าอาจจะต้องถูกปล่อยตัวออกจากทางทีมแบบถาวรให้กับสโมสรอื่นแต่อย่างไรก็ตามจากการที่ตัวของเขานั้นได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามในเกมในช่วงปรีซีซั่นนัดแรกกับทางด้านของเรอัลเบติสและสามารถโชว์ฟอร์มการเล่นได้ดีเกินคาดทำให้ตอนนี้กำลังจะเกิดกระแสว่าจะมีความเป็นไปได้ที่ตัวของเชฟฟันเดอร์เบิร์กอาจตัดสินใจอยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลต่อไปก็เป็นได้และก็ล้มเลิกความคิดที่จะย้ายออกจากทางฝั่งลิเวอร์พูลหลังจากที่เคยประกาศตัดขาดจากลิเวอร์พูลเมื่อช่วงเดือนก่อนในครั้งนี้ โดยเมื่อวานนี้ทางด้านของเชฟฟันเดอร์เบิร์กก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับทางด้านของสกายสปอร์ตสื่อชื่อดังบนเกาะอังกฤษหลังถูกผู้สื่อข่าวสอบถามจ่อไมค์ถามนะว่าอนาคตของเขากับลิเวอร์พูลเป็นอย่างไรและการย้ายทีมของเขานั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่โดยทางด้านของเชฟฟันเดอร์เบิร์กก็ได้ตอบกลับเรื่องนี้ทันทีบอกว่าในตอนนี้ผมยังคงเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลและผมก็ชอบสโมสรลิเวอร์พูลแห่งนี้เป็นอย่างมากเพราะเป็นความฝันของผมตั้งแต่วัยเด็กแล้วเกมปรีซีซั่นนัดแรกสำหรับทางผมก็เป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมแน่นอนว่าหัวหน้าโค้ชคนใหม่ก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ยุคใหม่และผมก็ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงยุคสมัยใหม่ในครั้งนี้ผมชอบการฝึกซ้อมแบบใหม่สไตล์การเล่นแบบใหม่อย่างมากและผมมองว่านี่จะถือว่าเป็นช่วงเวลาของการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมสำหรับตัวผมในการแข่งแย่งชิงตำแหน่งกับผู้เล่นรายอื่นๆและตอนนี้มันก็ยังเร็วจะเกินไปที่ผมจะบอกเรื่องอนาคตของผมและเราก็ไม่มีทางรู้เลยนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวผมแต่ผมก็หวังว่าผมจะได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมยุคใหม่และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คนตอนนี้ก็คือการทำผลงานให้ได้ดีที่สุดในเกมการแข่งขันที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งแน่นอนนะว่าถ้าหากว่าตัวของผมนั้นได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามอย่างต่อเนื่องและก็ลิเวอร์พูลก็คือดีที่สุดแล้วสำหรับตัวผมลิเวอร์พูลคือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและการได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับสโมสรแห่งนี้คือความฝันของผมและอนาคตของผมนั้นก็มองได้ไม่ยากเลยนะเพราะถ้าหากว่าผมได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามผมก็ไม่มีความคิดที่จะย้ายไปไหนตอนนี้ผมรู้สึกโชคดีนิดหน่อยที่ผู้เล่นบางส่วนยังไม่ได้กลับมาจากการพักผ่อนในช่วงฟุตบอลยูโร ทำให้ตอนนี้ผมมีโอกาสที่จะได้โชว์ฝีเท้ากับทางเฮดโค้ชคนใหม่ได้เห็นถึงความสามารถของผมในครั้งนี้ผมอยู่ที่นี่มาแล้ว 5 ปี มันไม่น่าเชื่อจริงๆเลยนะ ว่าเวลาผ่านไปเร็วมากจริงๆ ผมถูกปล่อยยืมหลายครั้ง มันไม่ใช่ความล้มเหลว เพราะผมได้รับประสบการณ์อันยอดเยี่ยมกลับมาทุกครั้ง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผมได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามอย่างต่อเนื่อง กับต้นสังกัดที่ผมย้ายไปร่วมทีมด้วย ผมการปล่อยยืมตัวผมได้มากจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ ผมพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของลิเวอร์พูลและผมรู้สึกดีเป็นอย่างมากจริงๆกับด้านของสถานการณ์ของผมในเวลานี้ อะไรยังไงจอห์นบาร์นออกมาแสดงความคิดเห็นว่าลิเวอร์พูลทำถูกแล้วที่ยังไม่เซ็นนักเตะหน้าใหม่เข้ามาโดยบอกว่าทีมมีของดีอยู่แล้วนับตั้งแต่ตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์เปิดตลาดมาหลายทีมก็เดินหน้าเสริมทีมกันไปบ้างแล้วยกเว้นแต่ว่าลิเวอร์พูลที่ยังไม่มีขาเข้ามาสักรายเดียวซึ่งเป็นทีมเดียวในบรรดา 5 ลีกของยุโรปที่ไม่ได้มีการเสริมทัพเข้ามาเลยทำให้เริ่มมีการตั้งคำถามถึงแนวทางในการทำทีมในฤดูกาลหน้าโดยหงแดงมีการเปลี่ยนตัวกุนซือมาเป็นอาร์เน่ สล็อตซึ่งก็ได้มีการพูดคุยถึงแนวทางในการเสริมทีมบอกว่าจะมองหาคนที่ใช่ก่อนถึงจะตัดสินใจดึงตัวเขาเข้ามาและจะขอทำความรู้จักกับบรรดานักเตะในทีมชุดปัจจุบันก่อนแต่ด้วยความที่หลายทีมเสริมทัพกันไปหมดแล้วทำให้เริ่มมีแรงกดดันมากยิ่งขึ้นในเรื่องนี้เป็นผมคงจะไม่เซ็นใครมาทั้งนั้นหรอกนะทำไมนั่นหรอเราคิดว่าวิธีการแก้ปัญหาคือการชี้นักเตะหน้าใหม่ไงตอนนี้ทีมเว้นเตะอยู่เยอะพอสมควรแล้วปีก่อนก็เพิ่งจะซื้อมาตั้ง5คนผมไม่ชอบแนวความคิดของวงการฟุตบอลในช่วง15ปีหลังเลยลองดูเชลซีที่ซื้อนักเตะกันมามากมายและดูอันดับที่พวกเขาจบสิแต่นั้นชัดเจนแล้วว่ามันไม่ใช่ปัญหา เรามีนักเตะเพียงพอสำหรับลุ้นชัยชนะทุกนัดอยู่แล้วหากเราเล่นดีสม่ำเสมอไปจนจบเราก็มีโอกาสในการคว้าแชมป์ลีกลุ้นแชมป์หรือว่าจบอันดับที่2และก็3แบบที่ตามหลังไม่กี่แต้มมันจะเป็นฤดูกาลที่เป็นประสบความสำเร็จของเราส่วนในบอลถ้วยคุณไม่มีทางบอกได้เลยคุณอาจจะต้องไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็แพ้ตั้งแต่รอบแรกนั่นไม่ใช่ความล้มเหลวถ้าเรายังสามารถลุ้นเก็บชัยชนะได้ในครั้งนี้กันต่อไปนะ อะไรยังไงโดมินิค โซบอสไลกองกลางฮังการีของลิเวอร์พูลชื่นชมฝีเท้าของเทรเอชโยนี่กองกลางดาวรุ่งวัย 17 ปีที่ลงมาเล่นเป็นตัวสำรองให้กับหงแดงลิเวอร์พูลในเกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซันชนะเรอัลเบติส 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเอนจูนี่ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองแทนที่เคอร์ติสโจนตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกและก็ทำผลงานได้โดดเด่นเข้าตาแฟนๆโดยเฉพาะการตัดบอลและก็ผ่านบอลให้กับโซบ็อกสไลด์ในการนำไปสู่ประตูที่ทีมทำได้มันเป็นการจ่ายบอลที่ดีจากเทรสิ่งสำคัญคือนักเตะหมายเลข 6จะเห็นเราและก็ใช้พวกเราด้วยผมชอบเขามากเลยนะเขาเป็นผู้เล่นเกมรุกของแท้ผมเพิ่งจะพูดบนม้านั่งสำรองกับชาเรลคอนซ่า คุณไม่สามารถทำฟาวล์เขาได้หรอกนะ เพราะการเคลื่อนไหวของเขาอะไรแบบนั้น ทุกคนเห็นในครึ่งหลังแนทฟิลิปเป็นเซนเตอร์ฮาฟอย่างอื่นทุกคนยังเด็กและก็แทบจะไม่มีคนอายุ 20 เลย แต่พวกเขายังคงทำผลงานได้ดี ไม่เสียประตูและก็มีโอกาส ดังนั้นใช่แล้ว พวกเขาทำให้ทีมมีอนาคตที่ดีต่อไปนั่นเอง และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ